สวัสดีค่ะ มาพบกับห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ คุณครูสาวรักษ์กันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะสอนเนื้อหาเรื่อง การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม โดยใช้ความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ การเรียนวันนี้ของเรามีวัตถุประสงค์อยู่ 2 ข้อ ข้อ 1 นักเรียนต้องสามารถหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมโดยใช้ความยาวของเส้นทแยงมุม พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้นะคะ ข้อ 2 นักเรียนต้องใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนกันวันนี้ คุณครูจะมีเกมสนุกๆมาให้กับนักเรียนได้เล่นกันนะคะ ซึ่งเกมของคุณครูนั้นจะเกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่องรูปสี่เหลี่ยมที่เราจะเรียนกันไหมนะไปดูกันเลยค่ะสำหรับเกมของคุณครูวันนี้นะคะ ชื่อเกม คิดเพียงนิด รูปที่คิดก็เปลี่ยนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนั่งลงนะคะ ค่ะ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เช้านี้นะคะ คุณครูก็จะเรียนสอนในวิชา คณิตศาสตร์นะคะ คุณครูมีเกมจะให้นักเรียนเล่น นักเรียนมองที่กระดานนะคะ ตอนนี้เกมของคุณครูคือ คุณครูได้นำไม้ขีดนะคะ จำนวนหลาย ๆ ก้านเอามาต่อกัน โดยตอนนี้ครูต่อกันแล้วเป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรคะ รูปเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ นักเรียนบอกคุณครูว่าเครื่องหมายบวก ทีนี้คุณครูมีอยู่ว่า ถ้าคุณครูเพิ่ม ไม้ขีดให้นักเรียน กี่ก้านคะ คุณครูเพิ่มไม้ขีดให้นักเรียน4ก้าน แล้วคุณครูบอกว่า คุณครูอยากได้สี่เหลี่ยมจัตุรัส5รูป นักเรียนจะวางไม้ขีดไฟทั้ง4ก้านไว้ที่ตำแหน่งใด คะ เตอร์บอกเตอร์นึกออกแล้ว ให้เตอร์ลองย้ายก้านไม้ขีดไปที่ตำแหน่งที่เตอร์คิดว่ามันเหมาะสมที่จะย้ายไปไหนดี เอาเขียนเลย ก้านที่1เอาใส่หัวไม้ขีดให้คุณครูด้วย กลมๆให้ติดด้วยค่ะ หนึ่งก้านที่1แล้วนะคะ ก้านที่2 ก้านที่ 3 แล้วก็ก้านที่ 4อาเตอร์หันหน้าไปหาเพื่อน ตอนนี้คุณครูได้หันหน้ามาด้านนี้ค่ะ ตอนนี้คุณครูได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดกี่รูปคะ
4 5
1 2 3 4 5 เป็นเหมือนกับที่คุณครูอยากได้ไหม ได้เก่งมากปรบมือให้กับเพื่อนด้วยนะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะสำหรับเช้านี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม โดยใช้ความยาวจากเส้นทแยงมุมนะคะความยาวจากเส้นทแยงมุมคุณครูมีนะคะแทนตัวอย่างมองเห็นไหมคะนี้ถ้าคุณครูอยากได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยมีความยาวแต่ละด้านเท่ากันนะคะเดี๋ยวคุณครูถามก่อน อันนี้ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสไหมคะ
ไม่
นักเรียนสังเกตจากตรงไหนถึงบอกว่าใช่มีความยาวด้านเท่ากัน นักเรียนสังเกตนะคะ ด้านนี้มีกี่ช่อง
2
2 ด้านนี้มีกี่ช่องคะ2 ด้านนี้มีกี่ช่อง 2 ด้านนี้ล่ะคะ 2 เพราะฉะนั้นรูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยม ตอบดังๆค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ทีนี้นักเรียนมาดูความสัมพันธ์ของมัน ถ้าคุณครูยุบสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ กลายเป็นรูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยม นักเรียนสังเกตไหมว่าแค่คุณครูดึงหนังยางจากตรงนี้เข้ามาหนึ่งตำแหน่งแค่นี้ จากรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกลายเป็นรูปสามเหลี่ยม โดยที่เส้นตรงนี้ทำการแบ่งครึ่งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเมื่อสักครู่ แบ่งไหมคะ แบ่ง สรุปว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งรูปทำให้เกิดรูปสามเหลี่ยมได้กี่รูปคะ กี่รูปเอ่ย สองรูป อ้าว จริงไหมมาดู อันนี้ด้านนี้นะ ทีนี้ครูจะทำด้านนี้ คุณครูก็จะดึงหนังยาง
โอ้
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ สรุปว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้เกิดจากรูปสามเหลี่ยมกี่รูปคะ
2
สองรูป เรามาทบทวนความรู้เดิมกัน นักเรียนเคยหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมหรือยัง
ยังครับ
เคยเรียนเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมหรือยังคะ โอ้ยเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้ ดูนะ สามเหลี่ยมหนึ่งรูปนะนักเรียนนะ สามเหลี่ยมหนึ่งรูปนะคะ การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปใช้สูตรก็คือไหนใครตอบได้ต ให้เพื่อนฟังหน่อย ก้าวตอบได้ไหมคะ สูตรในการหาพื้นที่สามเหลี่ยมว่ายังไงคะ
คูณฐานคูณ
ดังดังดัง
เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง
เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะคะ ทีนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับรูปสี่เหลี่ยมที่เราจะเรียนยังไง นักเรียนดูรูปภาพรูปแรก คุณครูวาดรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูป ถ้าคุณครูใช้เส้นเส้นแรกเส้นนี้ลบออกก่อนเนาะนักเรียนจะได้เห็นชัดเจนนะคะ เส้นนี้นะ คุณครูใช้เส้นแรกในการแบ่งแสดงว่าตอนนี้เกิดสามเหลี่ยมกี่รูปคะ2รูป ได้แล้ว ถ้านักเรียนไม่รู้ความยาวด้านของสี่เหลี่ยม นักเรียนสามารถหาพื้นที่จากเส้นทแยงมุมได้ไหมคะ ได้หรือไม่ได้ ตอนนี้คุณครูไม่ได้บอกความยาวด้านแต่ละด้านของสี่เหลี่ยมรูปนี้เลย แต่นักเรียนรู้ว่าสี่เหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมกี่รูปคะ
2
2รูป เพราะฉะนั้นคุณครูสามารถที่หาจากสูตรนี้ได้ไหม
ได้
ได้แน่นอนนะคะทีนี้อีกเส้นหนึ่งเส้นนี้นะคะ สี่เหลี่ยม A B C D ของคุณครูใช่ไหมคะ มีเส้นทแยงมุมอยู่2เส้น เส้นแรกยาวกี่เซนติเมตร
4
4 เซนติเมตร อีกเส้นหนึ่งยาวกี่เซนติเมตรคะ
7
7 เซนติเมตร เอ๊ะไหนใครรู้ว่าการที่เราจะหาความยาวการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจากความยาวของเส้นทแยงมุมใช้สูตรอะไร ใครจะตอบคุณครูได้ ตอนนี้คุณครูจะหาพื้นที่นะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยม A B C D ใครจะตอบคุณครูได้นะ เศษ1ส่วน2คูณอะไร
คูณฐานคูณสูง
ตอนนี้ มันจะไม่มีฐาน เพราะว่าเราจะมองที่ความเป็นรูปสี่เหลี่ยม เราจะมองที่ความเป็นรูปสี่เหลี่ยมของมัน ตอนนี้นักเรียนมีอะไรคะ มีตอบดังๆมีอะไรคะ เส้นทแยงมุมนักเรียนมีกี่เส้น
2
2 เส้น เพราะฉะนั้นในเมื่อมันไม่มีฐานไม่มีความสูงแล้วแต่มันมีเส้นทแยงมุม2เส้นนะคะ เวลาเราจะหาพื้นที่เราจะหาจากสูตรที่บอกว่าเศษ1ส่วน2คูณ ผลคูณ ความยาวของอะไรคะ
ด้านคูณขนาด
ของเส้นอะไรเอ่ย ของเส้นทแยงมุม จะเป็นแบบนี้นะค เพราะฉะนั้นเราจะมาแทนค่าลองดูนะคะ เศษ1ส่วน2คงไว้คูณ ผลคูณความยาวของเส้นทแยงมุม รูปสี่เหลี่ยม ABCD มีเส้นทแยงมุมกี่เส้นคะ
สอง
2 เส้น เพราะฉะนั้นเราจะเอาเส้นทแยงมุมทั้ง2เส้นมาคูณกัน เส้นแรกยาวกี่เซนติเมตร
สี่
ส่วนของเส้นตรง AC คูณ ส่วนของเส้นตรงอะไรคะ
สี่
ตอบดังๆค่ะ
สี่
DB เอาละ ทีนี้ส่วนของเราก็จะใช้การแทนค่าลงมาอีก ส่วนเศษ1ส่วน2คูณ ส่วนของความยาวของเส้นตรง AC ยาวเท่าไหร่คะ
สี่
4 เซนติเมตร เส้นตรง DB ยาวกี่เซนติเมตรคะ
7
7 เซนติเมตร ถ้าเป็นแบบนี้นักเรียนหาได้หรือยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเนาะ เท่ากับมีตรงไหนตัดทอนกันได้ไหมคะ มีไหมเอ่ย คู่ไหนสามารถตัดทอนกันได้
4 2
2 กับ 4 2 1 เป็น 2 2 เท่าไหร่คะ
2
2 2 เป็น 4 ดังนั้นตัวเลขที่เหลือก็จะได้ว่า1คูณ2คูณ
7
7 เท่ากับเท่าไหร่คะ
4
14 เวลาตอบตอบว่าหน่วยเป็นอะไรคะ เวลาตอบ หน่วยเราเป็นเซนติเมตร พื้นที่หน่วยเป็นอะไรคะ พื้นที่ พื้นที่หน่วยเป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรคะ ตารางเซนติเมตร โอเค ง่ายไหมคะ คิดว่าจะทำเองได้ไหม ได้ไหมเอ่ย
ได้
โอ้ได้ ทีนี้ได้หรือไม่ได้ เราจะมาจัดกลุ่มกันนะคะ สำหรับนักเรียนเงยหน้ามานักเรียนหันหน้ามาหาคุณครูก่อน ตอนนี้เราได้แบ่งเป็น2กลุ่มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะให้นักเรียนทำงานกลุ่มช่วยกันด้วยการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม โดยการใช้ความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ ให้สมาชิกในกลุ่มช่วยกันนะ ให้ช่วยกันนะคะ คิดว่าจะทำได้ไหมเอ่ย
ได้
ได้ ทีนี้คุณครูจะมีรางวัลเนาะ เดี๋ยวรางวัลก็คือ ถ้ากลุ่มไหนเสร็จก่อน คุณครูจะมีดาวให้นะคะ กลุ่มไหนจะได้ติดดาวก่อนกัน เพราะนั้นจะต้องช่วยกันทำนะคะ ทุกกลุ่มลงมือทำเลยค่ะ เขียนอะไรก่อนคะ สูตร ก่อนที่เราจะคำนวณได้เห็นไหมคะ สูตร เขียนสูตรก่อนเลยค่ะลงไป ตอนนี้ยังไม่เขียนของตัวเองนะคะ ทำงานกลุ่มก่อนนะคะ นักเรียนคะตอนนี้นักเรียนสองกลุ่มทำงานกลุ่มตัวเองเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วทีนี้คุณครูจะให้ตัวแทนกลุ่มทั้งสองกลุ่มเลยออกมานำเสนอให้เพื่อนดูที่ข้างหน้ากลุ่มแรกจะให้ใครออกมาดีคะกลุ่มแรก ให้เอาแหมออกมาเลยค่ะต่อไปกลุ่มที่สองใคร ก้าวออกก้าวเชิญเลยค่ะ ให้นักเรียนมาสรุปนะคะในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะผลงานกลุ่มของตัวเองให้เพื่อนดู นักเรียนสองกลุ่มจะช่วยกันนะคะในการทำสองข้อให้เพื่อนๆในห้องได้ดู ทีนี้เรากลุ่มไหนนะที่เพื่อนนะคะ ทำไม่ถูกหรือว่าเพื่อนจำไม่ได้ให้นักเรียนช่วยได้นะคะ ตรวจสอบกลุ่มแรกกลุ่มที่หนึ่งเพื่อนออกไปเขียนเหมือนกับที่เราทำงานกลุ่มไว้ไหมคะ เหมือนนะคะกลุ่มสองกำลังจะเสร็จกลุ่มสองดูงานผลงานของเพื่อนด้วยนะคะกลุ่มสอง คนแรกเดี๋ยวเราจะให้คนที่เสร็จคนแรกเป็นคนนำเสนอก่อนก็คือแอปนะคะแอปนำเสนอผลงานของกลุ่มตัวเองค่ะ เราให้เพื่อนฟังการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยม ABC ทำยังไงคะ ข้อนี้เพื่อนทำถูกไหมคะ ถ้าถูกดังให้เพื่อนด้วยนะคะกลุ่มที่สองเยี่ยมมากโอเคค่ะต่อไปกลุ่มหนึ่งค่ะออกแบบนำเสนอให้เพื่อนเลยนะคะ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องกลุ่มหนึ่งด้วยค่ะ โอ้ หน้ากระดานนี้นะคะตอนนี้คุณครูจะสรุปให้แล้วตอนนี้ทุกคนตอบคุณครูดังๆว่า ถ้าต่อไปนี้มีโจทย์มีคำถามที่ต้องการให้นักเรียนหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมโดยใช้ความยาวของเส้นทแยงมุมนักเรียนจะหาได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้สแตมได้หรือไม่ได้ ได้ทุกคนบอกคุณครูพร้อมกันค่ะว่าเราจะหาความยาวของเราจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมโดยใช้ความยาวของเส้นท แยงมุมจากสูตรอะไรคะ สูตรอะไรเอ่ย เศษ1/2ดังๆค่ะ
เศษ1/2คูณผลความยาวของเส้นทแยงมุม
โอเคนะคะสำหรับวันนี้เราก็ได้ข้อสรุปร่วมกันแล้วว่า ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมที่มีความยาวของเส้นทแยงมุมไม่มีความยาวด้านไม่มีความสูงเราจะหาจากสูตรนี้กันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีความรู้ที่จะให้กับนักเรียนแค่นี้ก่อนเดี๋ยววันหลังเราจะได้เยอะกว่านี้เพิ่มขึ้นมานะคะเดี๋ยวถามต่อก่อนคุณครูมีจุดประสงค์ตอนต้นคาบชั่วโมงที่ครูเข้ามากี่ข้อ
สอง
ข้อหนึ่งคุณครูบอกว่ายังไงนะ หนึ่งนักเรียนสามารถหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมโดยใช้ความยาวของเส้นทแยงมุมแสดงว่าผสมข้อที่หนึ่งนักเรียนผ่านไหมคะ ผ่านแล้วข้อสองคุณครูบอกว่ายังไงคะ เก่งมากคือคุณครูบอกว่าสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนักเรียนคิดว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้นะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองด้วยเพราะว่าคณิตศาสตร์มีความสำคัญและจำเป็นต่อชีวิตประจำวันของเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จากที่นักเรียนได้เรียนกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาสรุปความรู้ร่วมกันนะคะ นั่นก็คือถ้านักเรียนไปเจอสถานการณ์หรือโจทย์ปัญหาที่ไม่มีความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยม ไม่มีความสูงให้เลย นักเรียนเขากำหนดแค่ความยาวของเส้นทแยงมุมมาให้ นักเรียนยังจะสามารถที่จะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปนั้นได้ไหมคะ นักเรียนคนเก่งของคุณครูหาได้แน่นอนค่ะ สูตรที่เราจะใช้ในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปนั้นก็คือ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมเท่ากับเศษ1/2คูณความยาวของเส้นทแยงมุมใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับนักเรียนนะคะ สามารถติดตามคุณครูได้ในช่องการสอน YouTube ครูหนูบ้านนามหานคร แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปการสอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ